โอ้ ขอโทษ
ศรัทธาชุดขาวทั่วไปแหวกแถวมาด้านข้างนะครับ ชุดปกติขาวขึ้นด้านบนศรัทธาชุดขาวทั่วไปมาที่พรมเขียวด้านข้างนะครับ ศรัทธาที่แต่งกายด้วยชุดขาวทั่วไปที่พรมเขียวด้านข้างเลยครับจะมีพานขันโตกด้านข้าง ด้านบนนั้นชุดปกติขาวขึ้นด้านบนเป็นการทานนะครับ ชุดขาวชุดสีดำชุดผ้าทั่วไปแหวกแถวด้านข้างจะมีพานขันโตกที่ให้วางเลยเนอ ภาคตะวันออกที่อยู่เต็นท์ถนนกลางต้งวางเลยนะครับจะตั้งไว้ตรงรูปคไดบุรเนอร์ ภาคทางใต้ ภาคทางใต้นกหัดนะครับที่อยู่กลางโต้งเข้าวางเลยนะครับ เต็นท์ที่ถนนวางเลยเนอร์สถานที่อยู่เต็นท์ถนนภาคตะวันออกนกหัดตั้งหัวนกหัดวางเลยนะครับตั้งโต๊ะไว้เลยเนอร์ เจิญสถานที่อยู่เต็นท์ถนนนะครับอยู่เต็นท์ตะวันออกหัวนกหัดลงมาเลยนะครับเนอลงวางดอกไม้จันทร์เลยครับ สาธุชนที่อยู่เต็นท์ทิศตะวันออกบนถนนลงวางดอกไม้จันทร์เลยนะครับ ลอด ทีมงานสามัคคีขอบคุณนะครับ
เร็วนะ ดวงมัน
วันนี้ขอบคุณคุณลุงบรรจงมณีผู้ปิดทองหลังพระ วันนี้ขอเน้นย้ำผู้ปิดทองหลังพระเอาเนอร์ผู้อยู่เบื้องหลังการจัดงานทุกส่วน ถ้าบ่มีท่านเหล่านี้งานก็จะมาเกิดขึ้น โดยการนำของหลวงพ่อพระครูพิทักษ์ศีลสังวร หลวงพ่อพระครูวินัยสารโสภิตพระครูสถิตผู้ลาธร เต่งดอก สลาประดับประดาสถานที่และก็ไฟเสริมน้ำเด้อ พระครูวัดฟ้ามุ้ยต้นจันทร์ หนองไคร้ศรีไซมูล บ้านโจ้แม่ย่อยนะครับพระครูเขา วันนี้ตำบลเฮาทุกวัดทุกวานะครับ เจดีย์สันพระเนตร ตึงหมดตึงมวลนะครับเนอะ ผมอาจจะเอ่ยจื้อบ่เสี้ยง ขอขอบคุณบุญกิ๋นบุญตานนะครับ วันนี้ขอบคุณสล่าบอกไฟเนอะ สล่าคอยจากอยุธยา แล้วก็ป้อสล่าติ่งจากวัดเมือง สล่าโพนหลังมอ